อ่ะถัดไปครับ
อันนี้เป็นประเด็นภายในประเทศเรา
ครับ
สำหรับผู้ที่เรียกว่าเป็นบุคลากรทางการศึกษา
อ่าฮะ
ในภาคส่วนตำแหน่งต่างๆล่าสุดคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติงบกลางกว่า
ครับ
1,800 ล้านบาทเพื่อเป็นค่าจ้างและค่าตอบแทนในปี 2565 สำหรับผู้ปฏิบัติงานที่สำนักงานพื้นที่การศึกษาและโรงเรียนต่างๆทั่วประเทศ
ครับ อืม ครับ
รวมกว่า 58,000 อัตรา
โอ้
โดยคณะรัฐมนตรีอนุมัติงบกลาง 1,848 ล้านบาทเป็นค่าตอบแทนและค่าจ้างผู้ปฏิบัติงานสำหรับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาหรือว่าสพท.
อืม
รวมถึงโรงเรียนต่างๆเพื่อให้เพียงพอต่อการจ้างผู้ปฏิบัติงาน
ครับ
ของทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในปี 2565 ซึ่งมีการจ้างอยู่
อืม
58,873 อัตราใน 16 ตำแหน่ง
อืม
ก็มีทั้งตำแหน่งธุรการนะฮะนักการภารโรงครูรายเดือนนะครับครูพี่เลี้ยงเด็ก
อ๋อ อ๋อ
รวมถึงครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ
ครับ
ก็มีหลายส่วนตำแหน่งนะซึ่ง
อืม
การจัดสรรงบประมาณครั้งนี้เนี่ยเป็นไปตามข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีที่ต้องการสร้างขวัญกำลังใจให้แก่บุคลากรทางการศึกษาที่อยู่ในตำแหน่งต่างๆ
ครับ
ทุกคนเรียกว่ามีความสำคัญเท่ากันหมดนะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นครูผู้สอน
ใช่
ธุรการนะนักการภารโรง
ครับ อือฮึ
ผู้ดูแลต่างๆเนี่ยทุกคนมีส่วนสำคัญในการช่วยเหลือและสนับสนุนเด็กไทย ในทุกชั้นปีนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกลก็ต้องดูแลบุคลากรเป็นพิเศษ
อืม ครับ ใช่
เนื่องจากต้องทำงานหนัก
อือฮึ
บางทีการเดินทางเห็นไหมบางโรงเรียนเนี่ยอยู่ไกลๆใช่ไหม
ใช่ๆๆไปลำบาก
บุคลากรเนี่ยก็เดินทางลำบาก
ครับ
ความเป็นอยู่ก็ยากลำบาก
อือฮึ
เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ต้องดูแลเป็นพิเศษเลย
นะ